ผมมีผักเด้อวันนี้
มันห่อนแห้งพี่น้องมึง
เบิ่งปลาเข็งครับ ไข่ปลาเข็ง เบิ่งไข่ครับ โอ้โห
ปลาเข็ง สวัสดีจ้าวันนี้พอกับตามมีวิธี Channel คือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้จ้าตามกับบีขามากคือเก่าค่ะบรรยากาศวันหยุดจ้ามื้อนี้มาพากันกินข้าวแลงค่ะ มื้อนี้ตามได้แกงหน่อไม้จ้าใส่ผักขานะคะชะอมนะคะแล้วก็เบิ่งค่ะพี่น้องบักอื้นแบบ คนขายเพิ่นบอกว่า ไอ้หยังก็เหนียวตุยตุยเพิ่นว่าซั่นแล้วก็มีปิ้งปลาเข็งน้ำจ้าป้าโชว์ปิ้งปลาเข็งหน่อยสิ ปิ้งปลาเข็งตัวบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง อันนี้บ่ได้เลี้ยงเองนะจ้าเด้อซื้อ <laughs> กับทอดปลาจ้าเบิ่งค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่ง เมนูบ้านๆเนาะวันนี้เนาะ
เมนูบ้านๆแล้วก็ไอ้ถ้ามีแกงหน่อไม้ก็ต้องกินกับปลาแดกด้วยค่ะแล้วก็ บักพริกน้ำเนาะ โอเคค่ะพี่น้องก่อนจะไปกินจ้าตามฝากกดไลค์เพจตั้มมี่หิวข้าวให้ตามหน่อยด้วยจ้าเด้อมาค่ะพี่น้องมากินน้ำกันเลยจ้ากับข้าวเหนียวห่อนๆจ้า
นี่ละนี่ละ เสียงดังเลยเด้อ
เสียงดังเลยนะคะพี่น้องลูกเล่นน้ำกับเสียงไก่เสียงกา <laughs> โอเคค่ะไปจัดไปเลยจ้าที่รักดูระวังห่อนเด้อป้าป้าเด้อ
ร้อนออกมาเนี่ย
ใช่มันร้อน เมืองค่ะพี่น้อง
ผมมีผักเด้อวันนี้
มันห่อนแห้งพี่น้องมึง
ไอออกห่วยๆ
สดๆดีๆเด้อห่อนเด้อ แกงเราใหม่ๆ ลูกโดด ขอโทษขออภัยเสียงรถเสียงลาดด้วยค่ะพี่น้อง แมงวันพร้อม มานั่งไปแดดเนาะ ถ้าดังมากก็ตัดแล้วได้ไหม
เฮ้ย ไม่เป็นไร
บักอือนุ่มๆเหนียว
ถูกกันแมงวันแหละพี่น้องมื้อนี้ เห็ด ใส่เห็ดเลย
เห็ดเฟียง
เห็ดเฟียง
เบิ่งค่ะ ผักขาแม่พี่น้องห่อนเด้อ หอนหอน แกงแดงหั่น หอม
ปลาเข็งไข่
ไข่ปะ
ดู ลงปลาเข็งครับ ไข่ปลาเข็ง เฮ้ยดู เบิ่งไข่ครับ
ปลาเข็งอยู่เลยเนี่ยมันก็ตัวขายเท่าไหร่
อ่ะเอามา
อ๋อ
ไข่ปลาเข็ง
นี่ไงบ้าเบิ่ง
มันครับ
มัน ระวังต่างเลย
ใส่ไข่กัน ปวด มันมาก เนี่ยครับ
พยายามหาวันหยุด ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศนะคะพี่น้องทั้งเว้นนะ ตั้มเฮ็ดงานเนาะ ตั้มหยุดทุกวันพุธนะคะพี่น้อง พาไปวัดพาลูกไปวัดเหมือนว่าเอ้ยมื้อเช้านี่มื้อเช้ากลับมามันก็เปล่าแกงมาขนาดเลย ย่านบ่ทันบรรยากาศ อย่ามันมืดก่อนไหมพี่น้อง เดี๋ยวบรรยากาศ ถ้าอยากเฮ็ดหน้าสิเนาะเดี๋ยวจังค่อยไปถ่าย ไขมันมาก
สะออนไข่มันหักมือ
เฮ็ดเงี้ยได้พี่น้อง
ไข่
ปลาทอด
ปวดมันเลย
แกงหน่อไม้กับลูกโดด จัดไปเรื่อยๆเนี่ย คนงามมันห่อนเนาะ ใหญ่ๆสีขาวเลย บักอื้อไหม บ้านนับเอิ้นบักอื้อแล้วพี่น้อง จำปลาแดก บ้านต่ำไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เนาะพี่น้องเนาะขาบ่ได้เด้ ตอนปลาแดกกับอันนี้เอาอันบักพริกที่เฮาต้มอยู่ในอันน้ำอัน แกงหน่อไม้นี่ใส่แล้วก็จำเบะจำเบะโลดนะ ลูกโดดนะ พอดีท่านพี่น้องเพิ่นกินข้าวแลงพอดีเนาะ แกงเองแหละพี่น้องสะใจสุดแล้ว ยานั่งกับคางกินหัวอยู่เงี้ยนี่แหละน้ำสายนี่แหละ แล้วแต่มันอยู่ฟังหุ่น
คือมันเหรอป่า
มันมากเป็นป่า ไปตูหอมตุยตุย ไข่มันยังแซ่บ
ข้างๆบ้านกับ เป็นเขาเลี้ยงงัว เลี้ยงไก่ แมงวันมันหลายๆ ตองหินงัวเพื่อ
แต่หยังกินน้อกินแรงมาเนี่ย พี่น้อง สุดยอด คุณน้ำ ช่วยรูดแล้วไป
อย่างเผ็ดห้ามกิน
มันเผ็ดเท่าไหร่นะ อร่อย เหมือนกัน ว่าเขา ขอเขานอนบ่อยวันไหม
อืม
คือให้มันผ่อน บ่อื้อมันแบบ
ไขมันกว่า ไข่ปลา
โอ้โหห่อน ห่อน มันห่อน ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง มันร้อนมากฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้บอล น้ำแม่น่าขนๆไหมพี่น้อง ผักขาใส่หอมๆไม่หลายในตำแหงมัก หมกพริกเนี่ย หมกพริก พริกบ้านเนาะ ต้ม แกงใส่มันละหอมห่วยๆ
แมงวันหลายแฮง อะไร ตับป่า เนื้อตับมีเบิดทุกอย่าง
ไม่แต่ไงมั้ง ก้าง พี่น้องพุ่นเบิ่งทางบ้านมันก็สิปัดแมงวันซอยเฮาเลยเนาะ
ผู้ลางคนก็ว่าปัดแมงวันซอย
คนละปัดแมงวันซอยเจ้าอยู่จิ มันมีได้แบบว่า เหมือนเราดูบางอันนะ เราเบิ่ง
โอ้อิ่ม เค็มเลย
ใส่มาถาดบางไงเนี่ย
เก็บมาหลาย
ถาด
อุ่นกินอีกครับเรา
มันขนาด แต่ตอนไงบ่ได้เด้ ถือว่างยา มันห่อนนะ
ก็อยู่เรื่อยไปตายอยู่
เพิ่นหิวข้าว เพิ่นถามเมีย ไปกับลูกสองคน เฮ้ย อิ่มแล้วคือกันค่ะพี่น้อง พออยู่แล้วจ้ะ มื้อนี้เอาบรรยากาศหลังบ้านมาฝากพี่ฝากน้องค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้จ้ะ แกงหน่อไม้กับปิ้งปลาเข็งค่ะพี่น้อง ตั้มกับบิ๊กขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังด้วยค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ตั้มกับบิ๊กขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า